ถ้าการหายไป ของฉัน หายไป เด้อ สำหรับฉัน ถ้าการที่ไม่ มาละพี่อ๋อสวัสดีครับสวัสดีคนดู คนดูมาไวจังหวะ พี่ไม่ได้ stream เลยอ่ะช่วงนี้ ติดเรียน จะเรียนเกินอะไรช่วงนี้ นะครับเสียงเพลงดังเป้า ถ้าดังบอกได้ถ้าดังบอกได้ TM สตรีมมิ่งโอเคได้แล้วเจอแล้ว เสียงเพลงดังไหมครับน้องน้อง น้องน้องเสียงพี่สะท้อนป่ะ setting